สวัสดีครับก็วันนี้นะครับทางโรงเรียนวัดตาขันของเรานะครับก็ได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อที่จะ รองรับ แล้วก็ให้การช่วยเหลือ พ่อแม่ผู้ปกครองและพี่น้องผู้ผู้ประชาชนนะครับที่มีความวิตกกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทางโรงเรียนได้เปิดยุทธการห้าตอนะครับโดยความอนุเคราะห์จากวิทยากรปฏิบัติการนะครับจากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับแล้วก็เครือข่ายที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆได้ระดมกันมาในวันนี้นะครับสำหรับยุทธการห้าตอนะครับในวันนี้ที่เราจะเริ่มต้นกันก็คือตั้งแต่ตอที่หนึ่งคือการตั้งสตินะครับลดความตระหนกนะครับสติมาปัญญาจะเกิดนะครับ ประการที่สองนะครับก็คือการต้มยานะครับการต้มยาก็คือการพึ่งพาตนเองโดยใช้สมุนไพรที่ระดมใน ชุมชนอยู่วันนี้ก็นำเสนอสมุนไพรสูตรพิเศษคือเจ็ดนางฟ้านะครับด้วยกันนะครับจะได้ไปชมในคราวต่อไปนะครับ ประการต่อไปนะครับโทษทีนะครับอันที่สองคือการรวมตัวนะครับตั้งสติและรวมตัวรวมตัวก็คือรวมผู้รู้ทั้งหลายนะครับแล้วก็รวมอาสาสมัครที่มีจิตใจเข้มแข็งเป็น volunteer นะครับเข้ามารวมกันทำงานเป็นทีมต้มยานะครับต่อไปก็ตากแดดนะครับในวันวันหนึ่งเราก็ให้ร่างกายของเราไปพบเจอแดดนะครับในบางช่วงบางยามเช่นช่วงเช้าๆนะครับแดดกำลังอุณหภูมิพอเหมาะนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับแต่ถ้าแดดจะจัดกลางวันเราก็ไม่ควรไปตากแดดนะครับการตากแดดจะทำให้ร่างกายของเรานะครับสังเคราะห์วิตามินดีนะครับเป็นการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรานั่นเองครับประการสุดท้ายนะครับคือการเต้นหรือว่าการออกกำลังกายนะครับ อาจจะ ใครอยู่บ้านก็ออกกำลังกายในหมู่บ้านก็ได้หรือใครจะออกแดดไปก็ถือจอบถือเสียมปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือยุทธการห้าตอนนะครับเพื่อเราจะไม่ตายไม่ต้องรอหมอไม่ต้องรอเตียงและไม่ต้องรอตายครับ
ครับจากที่เมื่อสักครู่นะครับที่เราได้เริ่มเปิดยุทธการห้าตอนนะครับว่าพวกเราจะสามารถที่จะตั้งสติรวมตัวและก็ต้มยาตากแดดหรือก็เต้นยังไงได้ในพื้นที่ในชุมชนเราที่มีพื้นที่การระบาดของรอบๆโรงเรียนวัดตาขันนะครับ สำหรับต่อไปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอนะครับว่าเราจะมีการต้มยาต้มยาก็มีหลายสูตรวันนี้ก็จะมีการนำเสนอจาก ชุดของ กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องนะครับว่านำเสนอน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าด้วยกันนะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตเชิญกับเชิญพบกับ วิทยากรนะว่าหรือว่าผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์ในการทำเรื่องนี้มาเรียนเชิญท่านอาจารย์เลยครับ
สวัสดีครับนะครับ เอนะครับ ในเครือข่ายกิจกรรมจะรู้จักในนามของครูเอ <laughs> น้ำสมุนไพรนะครับ เราจะมีหลาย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 หลักสูตรมาก ซึ่งมาจากเครือข่ายกสิกรรมของเราทั่วประเทศนะครับผม คือเราจะเลือกสมุนไพรที่ที่เราหาได้ในท้องถิ่นของเราง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะครับ ในการขับนะครับ ถ้านึกไม่ออกว่าสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเป็นยังไงให้นึกถึงเครื่องต้มยำนะครับ ตะไคร้ข่าขิงพริกนะครับกะเพราโหระพาพวกนี้ได้หมดนะครับฤทธิ์ร้อนเนาะเป็นฤทธิ์ร้อน ก็จะเป็น อ่าวันนี้จะนำเสนอสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าก็คือจะนำสมุนไพรที่มีเจ็ดรสนะครับเจ็ดชนิด เป็นจุดเด่นนี่เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะครับก็จะมี สมุนไพรอ่าอันดับหนึ่งคือลูกใต้ใบลูกใต้ใบเนี่ย คนส่วนมากจะคิดว่ามันเป็นวัชพืชจริงๆแล้วอ่ะตัว ตัวลูกใต้ใบเนี่ยจะมีสรรพคุณเยอะมากนะครับถ้าลูกใต้ใบเราหายากหรือเราไม่รู้จักจริงๆ เราก็ใช้บอระเพ็ดแทนได้ขมนะครับกะเพราโหระพาเนี่ยครับใบเตยเนี่ยใส่ไปถ้ามันขมมาก แล้วทำให้ดื่มยาก เอากะเพราโหระพาใบเตยเนี่ยเข้าไปเข้าไปช่วยตัดตัดฤทธิ์ขมออกนะครับถ้าไม่มี <coughs> ลูกใต้ใบใช้บอระเพ็ด สะเดาขี้เหล็กเนี่ยเป็นต้นรสขมนะฮะใส่ไปแทนได้นะครับผม จำนวนคร่าวๆหนึ่งกำมือนะครับนะอัตราส่วนหนึ่งกำมือ ข่าข่าเนี่ยให้ทุบก่อนหรือหั่นนะครับซอยให้ละเอียดเลยเพื่อให้ดึงสรรพคุณออกมาได้ ได้สะดวกนะครับแล้วก็ขิงนะครับสองหัวกระชาย ทั้งเง่าเลยครับกระชายเนี่ย ทั้งเง่าเลยหนึ่งกำมือนะครับ กระชายซึ่งตัวนี้แดง หนึ่งกำมือตะไคร้หนึ่งกำมือมะนาวเนี่ยหนึ่งถึงสองลูกนะครับผมประมาณนี้มะนาวนี่หั่นไปเลยนะครับไม่ต้องบีบหั่นเป็นแว่นๆนะครับแว่นๆสวยๆแบบนี้ใส่ นะครับหนึ่งสองลูกแล้วก็มะขามเปียกกำปั้นหนึ่งประมาณเอาได้นะครับถ้ามันเปรี้ยวไปเราก็ลดปริมาณลงได้นะครับ แล้วก็น้ำต่อน้ำเปล่าห้าลิตรเนาะอย่างเมื่อเช้าที่เราทำแล้วก็แจกชุมชนในใกล้เคียงแถวนี้ก่อนเนี่ยเราใช้น้ำ สามสิบลิตรนะครับเราก็เพิ่มเพิ่มปริมาณไปตามอัตราส่วนเลยสามสิบลิตรก็เพิ่มเป็นหกเท่าทุกอย่างเป็นหกเท่าหมดเลยครับอ่าประมาณนี้เอาง่ายๆ อ่าเวลาก็ปิดฝาไว้ ปิดฝาหม้อไว้เลยเนี่ยใส่ไปรวมกันเลยแล้วก็จุดเตาแก๊สแล้วรอให้เขาเดือดนะครับพอเดือดเนี่ยสักสิบห้านาทีให้เดือดไปก่อนเลยเดือดสิบห้านาทีเขาจะดึง ดึงสรรพคุณของสมุนไพรต่างๆนี่ออกมานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้พอเดือดเนี่ยปิดแก๊สสิบห้านาทีปั๊บปิดแก๊ส แล้วก็ทิ้งไว้อีกห้านาทีอย่าเพิ่งเปิดนะครับ มันมีหลักการนะแล้วก็ค่อยเปิด ตอนห้านาทีเราเปิดฝาหม้อออกมาให้น้ำที่ติดฝาหม้อเนี่ยไหลลงไปให้หมดเลยเนาะสรรพคุณก็ขึ้นมาติดฝาหม้อให้ไหลลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ เอาแก้วไปรองดื่มได้เลยนะครับอย่างที่เราจะใช้ใส่ cooler เนาะจะได้กรองง่ายเนาะ ถ้าเราทำที่บ้านเราทำหม้อเล็กๆนะครับตักใส่แล้วก็สามารถดื่มได้เลย จะกำจัด ต้นทางก่อนก็คือคอเนาะส่วนมากไวรัสพวกนี้จะมาติดที่คอถ้าเรามีอาการระคายหรือกระแอมไออย่างเงี้ย
ขอสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นั้นในในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชน แล้วก็เป็นประธานสถานศึกษาของโรงเรียนวัดตาขัน นะครับในวันนี้นั้นนะครับมีโครงการ สมุนไพรเพื่อสุขภาพเพื่อต้องต้านโควิด นะครับร่วมกับทางโรงเรียนแล้วก็ ศูนย์ สมุนไพรมับเอื้องนะครับมา ให้การเรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรเพื่อยับยั้งโรคโควิดที่ศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนวัดตาขัน นะครับฉะนั้น พี่น้องหรือว่าชุมชนท่านใดนะครับที่อยากจะ เข้ามาเรียนรู้นะครับหรือว่าเข้ามา ศึกษา นะครับในช่วงนี้นั้นก็ เรียนเชิญได้ทุกท่านนะครับหรือว่าท่านใดที่มีสมุนไพรนะครับที่มีอยู่กับบ้านนะครับอยากจะมาร่วมโครงการกับทางศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนวัดตาขันนะครับเพื่อที่จะ ได้ยับยั้งนะครับในส่วนของโรคโควิด สองพันสิบเก้า นะครับเป็นสมุนไพรที่อยู่ในชุมชนเราก็ดีนะครับท่านใดที่มีแล้วก็นำมาร่วมโครงการแล้วก็ศูนย์เรียนรู้นะครับเพื่อที่จะได้แจกจ่ายนะครับให้กับพี่น้องชาวหมู่บ้าน ชาว หมู่ห้าหมู่หกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนำกลับไปรับประทานนะครับเพื่อ ต้านโควิด สองพันสิบเก้า นะครับศูนย์การเรียนรู้นะครับน้ำสมุนไพร เจ็ดนางฟ้าของเรานั้นนะครับก็จะจะอยู่ที่โรงเรียนวัดตาขันนะครับจนสิ้นสุดโครงการโคกหนองนา นะครับฉะนั้นพี่น้อง ชาวบ้าน นะครับที่สนใจนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับได้ มามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็มา รับยาสมุนไพรนะครับนำกลับไปทานที่บ้านหรือถ้า พี่น้องท่านใดนะครับที่มีสมุนไพรอยู่ในบ้านอยากจะนำมาร่วมกับโครงการนะครับทางศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนวัดตาขันนะครับก็ยินดีนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับก็คงมีแค่นี้นะครับ